เราทำไมถึงไม่ทำพื้นสามมิติตอนที่ฝนตก เวลาที่เราไปทำงานนอกสถานที่นะคะ หรือในหรือในพื้นที่ก็ตามนะคะ เอ่อ เราก็เจอสภาพแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีความแตกต่างกัน ทีนี้เวลาที่ฝนมันตกเนี่ยเราจะไม่เลือกทำพื้นสามมิตินะคะ ก็เพราะว่าถ้ากรณีที่เกิดฝนตกขึ้นมานะคะ ก็จะมีมันก็จะเสี่ยงในเรื่องของละอองน้ำที่เกิดจากฝนหรือมันอาจจะกระเด็นเข้ามาในพื้นที่ที่เรามีการทำพื้นสามมิติ รวมไปถึงความชื้น ความชื้นที่อาจจะเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมในเวลานั้นๆนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลกระทบทำให้ตัวพื้นสามมิติของเราเนี่ย มีความชื้นนะคะ ถ้าเวลามีความชื้นเนี่ยมันก็จะทำให้งานของเราเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นได้ รวมไปถึงสิ่งที่ไม่สวยงามก็จะตามมาด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่เราจะไม่ทำพื้นสามมิติในเวลาที่มีฝนตกนะคะ ถ้ามีฝนตกมีดินฟ้าอากาศหรือฝนตกลงมานะคะ เราก็จะหยุดในเรื่องของการผลิตในเรื่องของการทำพื้นสามมิติของเราทันทีนะคะ เราก็จะไม่ทำต่อในวันวันนั้น หรือเราก็จะใช้ในวันถัดไปในการทำนะคะ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเก่ง สามดี พื้นสามมิติด้วยนะคะ และยังไงเราก็จะมาพูดคลิปดีๆให้ฟังในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ